สุดฟิน กลัฟ คณาวุฒิ กิจกรรม It'S SKIN X GULF Exclusive Event Meet and Greet GULF'S Secret บริษัทโคเรียกู๊ดจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ It'S SKIN จากประเทศเกาหลีจัดกิจกรรมสุด Exclusive GULF'S Secret เรื่องลับๆของกลัฟ คณาวุฒิที่ได้มาบอกเล่าถึงเคล็ดลับการดูแลผิวให้กระจ่างใส ผิวสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา พร้อมตอบคำถามลับๆที่แฟนคลับอยากรู้ และเล่นเกมที่จับฉลากเลือกแฟนคลับผู้โชคดี ได้ขึ้นไปใกล้ชิดสุดฟิน สร้างความสนุกสนานและความฟินตลอดทั้งงาน โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ค่ะก็สนุกมากๆได้รับเกียรติน้องกลัฟมาร่วมงานกับของเราก็เป็นการกิจกรรมเล็กๆเป็นการขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็เป็นอีกรอบที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ของเรากลับมาแนะนำอีกรอบให้ทุกๆคนได้รับรู้กันอีกครั้งค่ะรู้สึกดีใจตื่นเต้นค่ะน้องน่ารักมากค่ะก็น้องกลัฟเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ทำงานวันนี้ออกมาได้ดีมากก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณเหมือนกัน
ใช่เราเป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวนะคะแต่เพียงผู้จัดจำหน่ายแล้วก็นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะสำหรับแบรนด์ It'S SKIN ก็ ได้เข้ามาแปดปีแล้วก็อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะที่ยังเชื่อใจเรากลับมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอีกเรื่อยๆค่ะ
สนุกครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ It'S SKIN นะครับก็หวังว่าจะมีครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่ต่อไปนะครับ โอ้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแรกๆเลยมั้งครับที่ได้มีกลับมาไฮไฮไฮทัชกับพี่ๆแฟนคลับนะครับผมก็ดีใจครับไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้วใช่ครับ <laughs> อันสุดท้ายตะกี้ใช่ไหมครับอ๋อก็เป็นพี่ๆแฟนคลับร้องเพลงให้ฟังครับผมพร้อมกับชูป้าย We Love ครับครับก็ฝากติดตามของ It'S SKIN ด้วยนะครับผมว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรแบบนี้มาอีกนะครับก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะคอยกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของ It'S SKIN นะคะเพราะว่าแน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆมาเรียงรายอีกมากมายแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ